ขอการนะคะ
รถมาค่ะ
ขอให้ประชาชนที่อยู่คนที่อยู่นี่ดูว่ามันไม่ได้เอาใส่กระเป๋านะคะ ตกงานน่ะ
ไอ้พี่คะ ที่ขับผ่านไปนั่นรถเมล์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่รถขนนักโทษค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษค่ะ เอาล่ะมาถึงตรงนี้นะคะอยากให้ทุกท่านมาดูข่าวอีกด้านหนึ่งการนำเสนอข่าวนี้นะคะเราจะต้องนำเสนอแบบกลม
รอบด้าน
รอบด้านนะคะเราจะไม่นำเสนอมิติเดียว
ค่ะเราไปที่อีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับการสัมภาษณ์นี้นะคะเราก็บอกว่าโอ้โหท่านให้เกียรติมากเลยนะคะสละฝูงมาอยู่กับเรานะคะ วันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วค่ะคุณธิดาวานอนค่ะ
สวัสดี สวัสดี พี่น้องประชาชน
โอ้โห กลัวจริงค่ะ ขานแสบแล้วแล้วนี่ตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะคะท่านก็สละฝูงมาอยู่กับเราแล้วนะคะ
ท่าน ท่านพิธีกรหมายถึงว่า ดิฉันอยู่ในอะไรให้เป็นฝูง
ฝูงท่านมีตั้งแต่อึ่งอ่างคางคกจิ้งจกนกแสกมีหมดนะคะ
ตอนนี้ ถ้าจะเรียกอย่างนั้นก็ขอบอกว่าเราสั่งให้ทุกคนถอดเสื้อสีแรงออกแล้ว
อ๋อ
ให้เปลี่ยนไปใส่เสื้อขาว
ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่วันนี้เราจะมานำเสนอข่าวของพวกเขานะคะต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับกลุ่มคน เสื้อสีซาลาเปาไส้หมูแรง นะคะ ซึ่งมีท่านเองเป็นผู้นำนะคะสำหรับคำถามนี้ เราอยากทราบความคิดเห็นของท่านนะคะจากการที่ทางกลุ่มเนี่ยเข้ามาชุมนุมกันต่อต้านนะคะจนรวมตัวกันเป็นม็อบกปปส ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคนกลุ่มนี้คะ
ม็อบกปปส เป็นม็อบโจร ที่ข้า ชอบทำตัวหากินกับศพ
อันนี้เป้าง่ายกว่า
นิสัยไม่ดี
โดนมาก่อน
ขอทาน เดินเก็บตังค์ได้เงินทีละสี่ห้าล้านทุเลศ แล้วยังมาขู่นั่นขู่นี่ ปิดสถานที่ราชการ ปิดถนน ตัดน้ำตัดไฟ ไล่พนักงาน นี่นี่กูด่าตัวเองนะ
แล้วแกะมาทั้งคำพูดเลยอ่ะ
อันนี้ต้องขอเรียนว่า เมื่อสมัยที่คนเสื้อแรงนั้นประท้วงไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้ คนเสื้อแรงรักสงบ รักสันติวิธี ไม่เคยฆ่าใคร
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือคือทุกคนเนี่ยฟังจากที่ท่านพูดแต่อยากให้เห็นเป็นพยานหลักฐานกันสักนิดนึง
ไปดูเหตุการณ์เมื่อปี ห้าสาม
ค่ะตัดภาพไปเลย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ค่ะ
เห็นไหมความรุนแรงยิงกันป้างไปไปไป
นั่นไง โอ้โหร่วงเป็นใบไม้เลยอ่ะสีเขียวๆทั้งนั้นเลย
รุนแรงมาก รุนแรงมาก
เฮ้ยท่านฮะทหารโดนยิงทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ
เอาชิบหายแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ตัดใหม่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ วี ที อาร์ ปลอม ขึ้นมาใหม่
ค่ะ